จึงได้เจอ แต่ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รักโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร Beauty of tourist attraction will not be impressed at all if you not come and experience the real places. As said by Kun Napasara Hongsakul, Miss Universe 1965, she stated, "Please come visit my city." But she said on the behalf of Thailand, and today I would like to say on the behalf of Chaiyaphum descendant, please come visit my Chaiyaphum city. It will make you have unforgettable memory. Thank you.
อะไรอะไรอะไร ใช่ไหมครับ อะไรอะไรครับอะไร
โอ้ตื้นตันมากรู้สึกดีใจค่ะ วันนี้ก็ทำออกมาได้ดีกว่าที่คิดกับเวลาที่ซ้อม จริงๆมันก็แค่วันเดียวด้วยซ้ำ
ก็แนะนำเอาข้อเสนอแนะที่ท่านคณะกรรมการได้มาประเมินเนี่ยไปปรับปรุง ก็ยังคงมีการเร่งรัดเวลา แล้วก็ยังคงมีความไม่พร้อมหลายๆอย่าง ก็เดี๋ยวได้รับข้อแนะนำแล้วก็จะไปปรับปรุงนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ประทับใจที่ลูกทำออกมาได้ดี ราบรื่นดี ทั้งที่มีเวลาซ้อมน้อยๆนะครับ แต่ก็ยังทำได้ออกมาได้ดีอยู่นะครับ ก็ขอบคุณมาก
วันนี้รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวลูกสาวน้องไข่มุกมากเลยทำดีกว่าที่คิดในระยะเวลาแค่ไม่กี่วัน <laughs> พูดได้ดีมาก แล้วก็แก้ปัญหาสถานการณ์ได้ดีมาก แล้วก็ เก่งอ่ะ ภูมิใจในตัวลูกๆค่ะ รักไข่มุกจุ๊บๆ
มีความสุขที่ได้กิน อดอยากมานานแล้ว
ว่า <laughs> เก็บของ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว <laughs> รู้สึกดีใจค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ได้เข้ารอบเขาเรียกอะไรนะ อะไรนะ จังหวัดใช่ไหม เป็นตัวแทนจังหวัด ดีใจมากๆ ไข่มุกเก่งอยู่แล้วค่ะ <laughs>